สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผม NNC Channel คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง สามร้อยห้าสิบหก วัน เป็นเรื่องราวของหนุ่มมาเฟียคนหนึ่งนะครับ ที่จับหญิงสาวมา เพื่อจะให้หญิงสาวคนนั้นหลงรักตัวเองภายในเวลาหนึ่งปี แล้วผู้หญิงคนนั้นจะตกหลุมรักมาเฟียคนนี้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ แล้วก่อนจะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยนะครับ หนังเริ่มเรื่องมานะครับ พ่อของพระเอกเนี่ยก็ได้ไปคุยกับผู้ชายกลุ่มหนึ่งนะ เป็นธุรกิจลับๆ คุยไปคุยมามันก็เหมือนจะไม่ลงรอยอะไรกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ตัดภาพมาหาพระเอกนะครับ พระเอกเนี่ยมีชื่อว่าแม็กซิโม พระเอกมันกำลังส่องสาวอยู่ที่ชายหาดอยู่นะครับ แล้วสาวคนนั้นน่ะก็เป็นนางเอก นางเอกชื่อว่าลอร่านะครับ ในระหว่างที่พระเอกเนี่ยกำลังส่องนางเอกอยู่นะ พ่อของพระเอกก็ได้เดินเข้ามา แล้วกำลังคุยกับพระเอกอยู่นะครับ แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีเสียงปืนดังขึ้น ก็ปรากฏว่าพ่อของพระเอกแล้วก็พระเอกนะครับโดนยิง แล้วทั้งสองคนก็ลงไปนอนกองกับพื้น ห้าปีต่อมานะครับ พระเอกเนี่ยกำลังนั่งเครื่องบินส่วนตัวของเขาไปไหนสักที่หนึ่ง แล้วในระหว่างทางเนี่ยมันเนี่ยก็ดันไปชอบสาวเสิร์ฟน้ำอยู่บนเครื่องบินของตัวเอง แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ต้องให้ผมอธิบายละครับ ก็ตัดภาพมาหานางเอกนะ นางเอกเนี่ยกำลังฉลองงานวันเกิดของตัวเอง มีทั้งเพื่อนมีทั้งแฟนอยู่ในงาน ในขณะที่นางเอกกำลังสังสรรค์ปาร์ตี้กันอยู่นะครับ เขาก็ขอตัวกับเพื่อนเขาว่าฉันอาจจะไปขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ ในขณะที่นางเอกกำลังเดินเข้าไปเข้าห้องน้ำนะครับ เขาก็ไปเจอกับผู้ชายลึกลับคนหนึ่ง แล้วผู้ชายลึกลับคนนั้นมันก็เป็นพระเอกนั่นแหละ พระเอกมันก็เลยแซวนางเอกไปเล่นๆนะครับ ถ้าไม่อยากเจ็บจิ๋มนะอย่ายิ้มให้พี่นะน้อง พอพระเอกพูดเสร็จมันก็เดินจากไป นางเอกก็งงเลยสิครับ แล้วครั้งนี้มันก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ทำให้นางเอกแล้วพระเอกได้มาเจอกันเป็นครั้งแรก วันต่อมานะครับ นางเอกเนี่ยเขาลงมาเดินเล่นตอนกลางคืน เดินเล่นเพียงลำพัง พอเดินไปเดินมานะครับ เขาก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งมาดักรอเขาอยู่ แล้วภาพก็ตัดมาอีกวันหนึ่งนะครับ พอนางเอกเนี่ยตื่นขึ้นมา เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขานอนอยู่บ้านใคร นางเอกเนี่ยมันก็เดินสำรวจบ้านเดินไปเรื่อยๆนะครับ จนไปเจอห้องห้องหนึ่ง แล้วในห้องนั้นมันก็มีรูปของเธอนะครับ ติดไว้บนผนังแผ่นใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย ในขณะที่นางเอกกำลังมองดูรูปภาพของตัวเองอยู่นะครับ พระเอกเนี่ยก็เดินย่องเข้ามาข้างหลัง พอนางเอกหันกลับไปเจอนะครับ นางเอกก็ถามกับพระเอกว่าจับฉันมาทำไม พระเอกมันก็บอกกับนางเอกนะครับว่าผมน่ะแอบชอบคุณมาตั้งนานแล้ว แต่ผมอ่ะหาตัวคุณไม่เจอ จนกระทั่งผมอ่ะไปเจอคุณอยู่งานปาร์ตี้งานหนึ่ง แล้วพระเอกก็ได้ให้เงื่อนไขกับนางเอกนะครับ ในเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ย เขาเนี่ยจะทำให้นางเอกหลงรักเขาให้ได้ แต่ถ้าเลย สามร้อยหกสิบห้า วันไป เธอไม่หลงรักฉัน ฉันจะปล่อยเธอไปแบบอิสระ แล้วพระเอกมันก็บอกอีกด้วยว่าเขาเนี่ยจะไม่ล่วงเกินนางเอกเลยจนกว่านางเอกจะยอมให้เขาทำเอง ในวันต่อมานะครับ พระเอกเนี่ยมันก็อยากจะมาเอาใจนางเอกนะ โดยการชวนนางเอกนะไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าใส่ นางเอกก็ตอบตกลงนะครับแล้วก็ยอมไปกับพระเอกแล้วพอไปช้อปปิ้งช็อปอะไรเสร็จนะครับของอะไรนี่ก็มาเต็มเลยนะแล้วในระหว่างขากลับนะครับกำลังจะเดินไปขึ้นรถนางเอกเนี่ยก็ได้วิ่งตีตัวออกมานะแล้วก็วิ่งไปหาตำรวจแล้วก็บอกกับตำรวจว่าช่วยด้วยหนูโดนลักพาตัวมาตำรวจเขาก็ถามนะครับว่าโดนลักพาตัวที่ไหนแล้วใครเป็นคนลักพาตัวแล้วในระหว่างนั้นเองนะครับพระเอกเขาก็เดินเข้ามาพอดีนะแล้วตำรวจเนี่ยก็ทักทายกับพระเอกว่าสวัสดีครับท่านไปไหนมาหรอนางเอกมันก็งงเลยสิครับสรุปก็คือพระเอกเนี่ยมันเป็นมาเฟียนะครับเป็นมาเฟียที่มีอิทธิพลรายใหญ่ของเมืองเมืองนี้เลยพอตกเย็นนะครับพระเอกเนี่ยมันก็พานางเอกดินเนอร์ด้วยอาหารสุดหรูเลยนะนางเอกมันก็ถามกับพระเอกนะครับว่าคุณน่ะทำงานอะไรทำไมคุณรวยจังพระเอกมันก็บอกว่าตอนนี้น่ะฉันยังบอกไม่ได้แต่ถ้าถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวฉันจะบอกเองก็ในเช้าวันต่อมานะครับนางเอกเนี่ยกำลังนอนหลับสบายพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็มาเจอพระเอกนะครับมานอนแก้ผ้าอยู่ข้างๆเขาพอตื่นขึ้นมานะครับนางเอกก็คิดว่าจะกวนประสาทพระเอกนะโดยการแก้เสื้อผ้าต่อหน้าพระเอกแล้วก็เดินเข้าไปอาบน้ำพระเอกมันก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับมันเนี่ยก็ยิ่งทำใส่นางเอกอีกโดยการแก้เสื้อผ้าเหมือนกันแล้วก็เดินตามนางเอกเข้าไปแล้วในขณะที่ทั้งคู่นะครับกำลังอาบน้ำอยู่นางเอกนี่ก็ยั่วยวนพระเอกทุกท่าทุกทางเลยนะยั่วจนพระเอกเนี่ยอยากแล้วนางเอกก็จากไปต่อมานะครับพระเอกเนี่ยได้พานางเอกไปขึ้นเครื่องบินส่วนตัวของเขาแล้วจะพานางเอกไปไหนสักที่ในระหว่างเครื่องบินขึ้นนะครับพระเอกมันก็ได้ยั่วนางเอกคืนนะแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแค่ยั่วกันเล่นๆพอพระเอกมาถึงที่หมายนะครับเขาก็ไปทำธุระส่วนตัวพอทำธุระอะไรเสร็จนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้พานางเอกมาเปิดห้องเช่าในขณะที่นางเอกกำลังอยู่อีกห้องนึงนะครับพระเอกเนี่ยมันก็เดินเข้ามาหานางเอกแล้วก็บอกกับนางเอกว่าจะทำอะไรฉันก็ได้นะฉันให้ทำทุกอย่างเลยแต่นางเอกก็บอกว่าฝันไปเถอะแล้วก็เดินออกจากห้องมาแล้วพระเอกมันก็ไม่เลิกลานะครับมันเนี่ยจับนางเอกมาขังตึงไว้ที่เตียงแล้วมันเนี่ยก็เรียกสาวอีกคนนึงมากินไอติมของมันนะต่อหน้านางเอกเลยพอทำอะไรเสร็จนะครับพระเอกเนี่ยมันก็บอกว่าฉันน่ะจะทำให้เธอน่ะอยากทำกับฉันให้ได้เลยถึงแม้ว่าฉันจะทำด้วยวิธีไหนก็ตามเธอต้องรักฉันให้ได้ผมว่าความรักในหัวพระเอกเนี่ยมันน่าจะเป็นการโจ๊โจ๊กับนางเอกมากกว่านะครับต่อมานะครับพระเอกเนี่ยได้ไปทำธุระในผับแห่งหนึ่งนะนางเอกมันก็ตามพระเอกมานะครับแล้วมันเนี่ยก็แกล้งพระเอกโดยการแต่งตัวว่าปิ๋วเพื่อจะไปยั่วผู้ชายอื่นให้พระเอกมันหึงเล่นๆนะนะแล้วนางเอกมันก็ไปเต้นกับผู้ชายคนอื่นนะครับแล้วผู้ชายคนที่มันเต้นอยู่เนี่ยก็ได้ลวนลามนางเอกนะพระเอกมันเห็นแบบนั้นมันก็ไม่พอใจสิครับมันเนี่ยก็ชักปืนออกมาแล้วก็บอกกับไอ้คนนั้นว่าแกรีบไสหัวออกไปเลยในวันต่อมานะครับที่ปรึกษาของพระเอกเนี่ยมันก็มาด่าพระเอกเลยนะแกจะเอาปืนเนี่ยไปยิงมั่วซั่วกับใครไม่ได้นะเว้ยฉันน่ะก็เสมือนพ่อของแกเลยนะนางเอกมันก็เลยเดินเข้าไปถามพระเอกนะครับว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยคุณยิงเขาเหรอพระเอกก็บอกว่าผมน่ะยิงมือเขาเฉยๆแต่เรื่องทั้งหมดมันจะไม่เกิดขึ้นนะถ้าเกิดคุณน่ะไม่แต่งตัวแบบนั้นไปยั่วผู้ชายผู้ชายคนที่พระเอกยิงไปเมื่อคืนนะครับมันก็เป็นมาเฟียอีกตระกูลหนึ่งนะนางเอกเนี่ยมันก็งอนเลยนะครับว่า พระเอกเนี่ยเป็นคนโทษมันว่ามันน่ะเป็นคนผิด แล้วทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกัน พอทะเลาะกันไปทะเลาะกันมานะครับ นางเอกเนี่ยก็ดันพลัดตกเรือ แล้วพระเอกเนี่ยมันก็ทำหน้าที่พระเอกนะครับ โดยการโดดลงไปช่วยนางเอกในน้ำพอช่วยขึ้นมาเสร็จนะครับ พอนางเอกตื่นเนี่ยนางเอกก็ถามกับพระเอกว่าคุณเป็นคนช่วยฉันใช่ไหม พระเอกเนี่ยมันก็บอกกับนางเอกว่าผมน่ะเสียคุณไปไม่ได้นะ พอพระเอกมันพูดคำนี้เสร็จนะครับ มันเนี่ยกำลังจะเดินออกไปที่นอกเรือนะ นางเอกเนี่ยก็ได้จับมือพระเอกไว้ แล้วทั้งสองคนก็ได้โซเดมาคอมกันอย่างมีความสุข พอวันต่อมานะครับ ทั้งสองคนเนี่ยได้ไปงานเต้นรำแห่งหนึ่ง พระเอกเนี่ยมันก็ไปเจอแฟนเก่าของมันนะ เธอคนนี้มีชื่อว่าอันนานะครับ แล้วอันนาเนี่ยก็ได้มากระซิบข้างหูกับพระเอกว่า ฉันน่ะจะฆ่าลอร่าซะ ฉันจะพาดเอาความสุขของนายออกไปให้หมด เหมือนกับที่นายเคยทำกับฉันไว้ พอพูดจบอันนาก็ได้เดินจากไป นางเอกก็ได้ถามกับพระเอกนะครับว่าเธอมาคุยอะไรกับนาย พระเอกก็บอกกับนางเอกไปว่าเขาน่ะจะมาฆ่าเธอ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกผมน่ะจะปกป้องคุณเอง แล้วเรื่องอันนาเดี๋ยวผมจะจัดการเอง นางเอกมันได้ยินแบบนั้นนะครับ มันเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายใจนะ อยู่ดีๆเนี่ยก็มีผู้หญิงจะมาฆ่ามัน นางเอกมันก็เลยขอตัวกลับบ้านก่อน พอกลับมาถึงบ้านนะครับ พระเอกเนี่ยมันก็ได้ตามมาที่บ้านด้วยนะ ตามมาง้อนางเอก ง้อไปง้อมานางเอกก็ไม่ขอคืนดีนะครับ มันก็เลยจบด้วยการโซเดมาคอมกัน พอโจโจ้กันเสร็จนะครับ พระเอกเนี่ยมันก็บอกให้นางเอกเนี่ยกลับไปอยู่บ้านของเธอก่อนนะ เดี๋ยวท่านเคลียร์อะไรทุกอย่างแล้วฉันจะตามไป พอนางเอกกลับมาที่บ้านของเธอ เธอก็ได้มาพบกับเพื่อนสาวของเธอนะครับ แล้วเธอก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเนี่ยให้เพื่อนสาวฟัง ฉันน่ะโดนมาเฟียลักพาตัวไป สุดท้ายฉันก็ตกหลุมรักเขาจนได้ เพื่อนของนางเอกคนนี้เขามีชื่อว่าโอก้านะครับ ในวันต่อมานะครับ เพื่อนของนางเอกเนี่ยก็ได้พานางเอกไปที่สปาแห่งหนึ่ง เพื่อจะให้เธอเนี่ยไปคลายเครียดกับเรื่องราวทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเธอ แล้วนางเอกเขาก็ได้เปลี่ยนลุคตัวเองนะครับ โดยการตัดผมสั้นย้อมสีผม แล้วทั้งสองคนก็ได้ไปที่ปาร์ตี้แห่งหนึ่ง แล้วก็เที่ยวกันอย่างสนุกสนาน แล้วจู่ๆนะครับนางเอกเนี่ยก็ได้ไปเจอแฟนเก่าของตัวเองนะอยู่ในผับแห่งนั้นด้วย แฟนเก่าของนางเอกก็ได้กลับมาขอคืนดีนะครับแต่นางเอกก็ไม่ให้นะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็จับได้ว่าแฟนเก่าของเขาเนี่ยเคยไปมีสาวใหม่ แล้วแฟนเก่าของนางเอกนะครับก็ได้ตามนางเอกมาที่ห้อง แล้วพอเปิดห้องเข้าไปนะครับ นางเอกเนี่ยก็ไปเจอพระเอกเนี่ยนั่งรออยู่ในห้องแล้ว แล้วแฟนเก่าของนางเอกก็ได้เดินจากไป นางเอกก็เข้ามาถามกับพระเอกนะครับว่านายไปไหนมา นายหายไปนานมากเลย แต่พระเอกมันก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับ มันเนี่ยก็เลยโซเดมาคอมนางเอกเลยแบบจัดเต็มจัดหนักกันไปเลย ต่อมานะครับนางเอกเนี่ยก็บอกกับพระเอกว่าต่อไปนี้เนี่ยฉันไม่ต้องการเวลา ส มร้อยหกสิบห้า วันแล้ว ตอนนี้เนี่ยฉันตกหลุมรักนายไปแล้วนะ แล้วพระเอกนะครับก็ได้ขอนางเอกแต่งงาน ต่อมานะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านคฤหาสน์ของพระเอกนะ นางเอกเนี่ยก็บอกกับพระเอกนะครับว่าถ้าเกิดงานแต่งงานนี่นะครอบครัวของฉันน่ะจะไม่มานะ เพราะฉันไม่อยากให้ครอบครัวฉันรู้ว่านายทำงานอะไร แล้วนางเอกก็บอกกับพระเอกไปอีกว่าฉันน่ะบอกเรื่องราวของนายน่ะให้เพื่อนของฉันฟังแล้ว แล้วฉันจะขออนุญาตนายนะ ให้เพื่อนของฉันน่ะมาด้วย พระเอกมันก็อนุญาตนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยตามใจนางเอกมาก ในเวลาต่อมานะครับ เพื่อนสาวของเธอมาถึงเนี่ย นางเอกเนี่ยก็ไปคุยกับเพื่อนสาวของเธอว่าฉันน่ะตั้งท้องแล้ว แล้วนางเอกนะครับก็ได้ไปลองชุดแต่งงานกับเพื่อนสาวของเธอ หลังจากลองชุดอะไรเสร็จนะครับ พวกเธอกำลังจะขับรถกลับมาที่บ้าน แล้วเขาก็ได้โทรหาพระเอกนะ แล้วก็บอกว่าเย็นนี้นะเดี๋ยวฉันมีอะไรจะคุยด้วย ภาพก็ได้ตัดมาหาที่ปรึกษาของพระเอกนะครับ เขาก็ได้รับโทรศัพท์ลึกลับสายหนึ่ง แล้วคนในโทรศัพท์เนี่ยก็บอกว่าฉันอาจจะฆ่าลอร่า ก็ตัดภาพมาหาพระเอกนะครับ พระเอกเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์กับนางเอกอยู่นะ แล้วจู่ๆนะครับสัญญาณโทรศัพท์ของนางเอกเนี่ยก็หายไป หลังจากสัญญาณหายไปนะครับ ที่ปรึกษาของพระเอกเนี่ยก็ได้มาบอกกับพระเอกว่ามันมีคนน่ะโทรมาหาฉันบอกว่าจะฆ่าลอร่า พอพระเอกได้ยินแบบนั้นนะครับ เขาก็คุกเข่าลงพร้อมกับความสิ้นหวัง แล้วฉากก็ได้ตัดมาตอนที่นางเอกนะครับกำลังขับรถเข้าอุโมงค์ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง NNC Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ